เดี๋ยวๆกำลังรอกินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นอยู่นี่ล่ะก๋วยเตี๋ยวแซ่บแซ่บเบิ่งดู
โอ้ไปรัก
พุ่นเพิ่นกำลังแจกก๋วยเตี๋ยวเทิงหอยทอด
เมื่อผมถ้าเอาหอยทอดอยู่
อืมท่าก๋วยเตี๋ยวเพิ่นอยู่บ่ทันได้ได้ <laughs> แซ่บหลายคนเนาะ
โอ้ยตำส้มกับอันแกงหน่อไม้อะ
คนก็หลายเติบ วัดใหญ่เนาะ
โอ้สู้ปู่บัวบ่ได้คักว่ะ
อืม
บัว
สู่เพิ่นบ่ได้แหล้วเนาะ
สถานที่เพิ่นนี่แหม
เดี๋ยวลูก
โอ้ยค่ะ
โอ้โฮ
ขอบคุณหลายๆเด้อก๋วยเตี๋ยวมาแล้วพุ่นแซ่บหลาย
<chuckles>
ก๋วยเตี๋ยวหนองบัวซองก๋วยเตี๋ยวหนองอ้อนอนนี่เบิ่งเป็นตาแซ่บบ่แซ่บแฮง
ก๋วยเตี๋ยวผาแดง
โอ้ก๋วยเตี๋ยวผาแดงว่าซั่นบ้านก๋วย
เดียวกัน
วันนี้ก๋วยเตี๋ยวผาแดงอยู่
โอ้ก๋วยเตี๋ยวผาแดงเด้อค่ะ
เออมันน้องซ้อก๋วยเตี๋ยวผาแดง
แซ่บหลายมาเด้อ มาเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเลย
สายาเป็นแม่ค้าอันดับหนึ่งของวัน
บุ้ยแม่ค้าอันดับหนึ่งหนองโพบานพุ่นเด้อผู้ใดก็สิรู้จักตัวนี้เบิ่งหน้าเพิ่นดูเพิ่นเบิ่งหน้าเพิ่นดูบัดผู้ใดรู้จักเลาเบิดเด้อเนี่ยชื่อหยังก่อนฮะชื่อหยังก่อนลืมลืมลืมชื่อ
นั่นแล้วลืมซื้อกัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ข้าวดีจ้ะ
<laughs> ผู้ใดก็รู้จักเลาเด้อนี่ยายนางว่าซั่นว่าหลานปุรีบ่แม่น
<laughs>
จ้า
บ่เออหลานปุรีตัวนั้นโอ้มาพ้อผู้มีบุญพู้นน่ะมีแต่ผู้มีบุญคักหลาย บุญเพิ่นล้นหลามแจกโรงทานบ่อึดบ่อยากสาธุ
ตีแต่ว่าบ่มีผู้กิน <laughs> ตีแต่ว่าบ่มีผู้กิน
สาธุนำเด้อ เออผู้กินเมียบ้านเบิด <laughs> ผู้กินเมียบ้าน <laughs> บ่เป็นหยัง
สวัสดีค่ะ
เออเออทางนี้ก็โรงทานคือกัน
ยังมาท่านอีก
โรงทานตำบักกล้วย
สวยๆไปกินบ้าน เรียกร้องเนาะ
อืม
แต่นี่ก๋วยเตี๋ยวแท้เพราะว่า
หลายคัก เบิ่ง
หิวหิว
โรงทานแม่นาง
วันนี้มันกินหลายอย่างจะอิหยังแกน
โรงทานแม่นาง อั่นหลานปุรีผาแดง
เออจะกินหยังแน่มัน
บุญหลายคัก <laughs> เออสาธุ <laughs> บุญหลายคักเลาแจกทาน
เออ
เบิ่งดูผู้ใดก็รู้จักเด้นี่เบิ่งหน้านี่
ยามมาเพิ่น
<laughs>
เพิ่นเพิ่นบ่ขี่รถเดะมันสิบาปเพิ่นย่างขึ้นมาเอาแม่นบ่
เออ เอาย่างขึ้นมาพุ่นขึ้นเทิงเขาพุ่นไปเบิ่งเจดีย์ใหญ่
ไม่ได้หรอกเล็กน้อย
<laughs>
ยายนั่ง นะ เพราะว่าเสืออัน
อืม นี่น้ำจิ้มหอยทอด
เจ้าแม่
มึงดู
เดียวเด้อ
น้ำจิ้มหอยทอดขอนำแหน่เด้อจ้าหอยทอด
สาม
<laughs>
สามเกียรติห้ามนะหัว
รู้จักน้ำจิ้มหอยทอดก็น่ารักผู้งามคักใจบุญ <laughs>